สวัสดีครับบังวานจากช่องตรงเป็นตุงนะครับก่อนอื่นเลยครับเหมือนเดิมนะครับใครสนใจจะร่วมพูดคุยฟุตบอลนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับบังนะครับเข้าไปที่ทางเข้าหน้าช่อง TikTok นะครับเข้าไปร่วมพูดคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนข่าวสารฟุตบอลกันนะครับมีทั้งทีมชาติและก็ทีมสโมสรทุกลีกบนโลกใบนี้เลยนะครับแต่ช่วงนี้ต้องยกให้ฟุตบอลโลกนะครับคือฟุตบอลโลกคืนนี้นะครับเราจะไปกันที่สายดีนะครับนัดแรกของสายดีเลยนะครับเป็นการแข่งขันระหว่างทีมชาติเดนมาร์กกับทีมชาติตูนิเซียนะครับในเวลา 2 ทุ่มนะครับคู่นี้ทีมชาติเดนมาร์กนั้นมาในฐานะทีมเต็งอันดับ 10 เลยนะครับจากการจัดอันดับของสื่อต่างประเทศนะครับให้เป็นทีมเต็งในฐานะเต็ง 10 เลยนะครับพบกับทีมชาติตูนิเซียอีกหนึ่งทีมจากทวีปแอฟริกานะครับทีมชาติเดนมาร์กนั้นนะครับนำทีมโดยแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับแล้วก็กัปตันทีมของพวกเขาซึ่งกลับมาจากการเป็นโรคหัวใจนะครับอีริกเซนโอ้นะครับส่วนดาวดังอยู่กันครบเลยนะครับเล่นอยู่ในทวีปยุโรปหลายๆทีมนะครับมีทั้งอาแจ็กของฮอลแลนด์นะครับมีทั้งที่นาโปลีของอิตาลีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับด้วยกับตัวผู้เล่นนะครับส่วนตูนิเซียเนี่ยนะครับส่วนมากตัวผู้เล่นจะเล่นอยู่ในลีกในประเทศของตัวเองนะครับซึ่งนะครับความสามารถนะครับบางมองว่าความสามารถความเก่าเกมนะครับบางยังมองว่าเดนมาร์กจะดีกว่านะครับเดนมาร์กจะดีกว่าแต่ด้วยกับสภาพทีมของ ทวีปแอฟริกาเนี่ยนะครับเป็นฟุตบอลที่เล่นใจถึงเล่นสู้นะครับสู้นะครับบางมองว่าคู่นี้นะครับน่าจะชนะกันไม่เกิน1ลูกนะครับน่าจะชนะกันไม่เกิน1ลูกนะครับส่วนถ้าใครยังไม่แน่ใจนะครับถ้าใครยังไม่แน่ใจบางแนะนำให้อยู่ต่ำไว้นะครับบางแนะนำให้อยู่ต่ำไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยู่ต่ำไว้นะครับบางคิดว่าคู่นี้จะยิงกันไม่เยอะและชนะกันแค่ไม่เกิน1ลูกนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับในสายนี้นะครับในเวลาตี 2นะครับฝรั่งเศสกับทีมชาติออสเตรเลียนะครับคู่นี้ฝรั่งเศสก็มาในฐานะทีมเต็งนะครับอีกทีมหนึ่งเลยนะครับเป็นทีมอันดับ4ของโลกนะครับพบกับทีมชาติออสเตรเลียนะครับซึ่งมาจากทวีปเอเชียของเรานั่นเองนะครับทีมชาติฝรั่งเศสนั้นอยู่ในอันดับ4ของโลกแล้วก็ทีมชาติออสเตรเลียนั้นอยู่ในอันดับที่38นะครับแต่ว่าทีมชาติออสเตรเลียนั้นมีผู้เล่นหลายๆคนนะครับที่เล่นอยู่ในยุโรปนะครับแต่ด้วยเรื่องความสามารถเฉพาะตัวนะครับสู้ฝรั่งเศสไม่ได้แน่นอนนะครับบอลถูกกฎหมายในต่างประเทศนั้นยกให้ฝรั่งเศสเป็นต่อเกือบ2ช่วงตัวนะครับซึ่งหมายความว่าต้องยิงถึง3ลูกนะครับคู่นี้นะครับบางแนะนำให้ไปกดสูงไว้นะครับบางแนะนำให้ไปกดสูงไว้บางคาดว่าฝรั่งเศสนะครับเดินหน้าบุกอย่างเดียวนะครับแล้วด้วยกองหน้านะครับโอ้โหเชรูนะครับเอ็มบัปเป้จากเด็กนรกนะครับกองกลางกองหลังประตูโอ้โห ออสเตรเลียไม่รู้จะเอาประตูไหนมาสู้เลยนะครับแต่ก็ต้องตั้งรับไว้ก่อนแล้วรอสวนกลับบางคิดว่าคู่นี้นะครับบางคิดว่าคู่นี้บางมองไปที่สกอร์สูงนะครับ